ธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรามองด้วยปัญญาจะเห็นความจริงชัดเจน โยมลองมองมาข้างบนมีต้นไม้หลายต้นโตเท่ากันหมดไหม
ไม่
มนุษย์เราที่ยืนมาทั้งหมดนี้ ก็มีบุญไม่เท่ากัน จริงไหม
จริงค่ะ
มีอายุไม่เท่ากัน จริงไหม
จริงค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทุกอย่างทั้งหมดคืออะไร
ความตาย
คือความตาย ความตายเรามีเท่ากันหมด ส่วนความตายนั้นแบ่งออกเป็น3อย่าง 1. ตายเพราะหมดอายุ 2. ตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บ 3. ตายเพราะมีอุบัติเหตุ โยมว่าจริงไหม
จริงค่ะ
จริง โอเค ที่ข้างหัวหลวงพ่อนี่อะไร
สายไฟ
สายไฟทำไมไม่เห็นมีไฟออก
อ่า
ไฟจะออกได้มันต้องประกอบด้วยเหตุและผลของมันต้องมีหลอดไฟ หรือเราต้องมีฉนวนไฟ แล้วไฟถึงออกได้ใช่ไหม เราเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องการความสุขหรือต้องการความทุกข์
สุข
ความสุข แล้วทำไมเราจึงทุกข์
เรายึดมันเราก็ทุกข์
ทำไมเราจึงต้องทุกข์ มีคนหนึ่งว่าเรายึดมั่นเพราะทุกข์ จริงๆแล้วเราทุกข์เพราะเราไม่รู้ ทำไมถึงว่าทุกข์เพราะไม่รู้ อย่างทุกข์เพราะ พลัดพรากอย่างนี้ ความพลัดพรากเป็นความจริงหรือเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติทุกคนเกิดมาต้องพลัดพราก แล้วทำไมบางจานไม่มีข้าวเหลืออยู่เลย บางจานทำไมข้าวหมด
โยม <laughs> กวนบาทโยมกิน
คนบาทโยมกินไปแล้ว ก็มันต่างๆความคิดกันน่ะ ธรรมชาติ กับสิ่งที่เราเพิ่มเติมมาใหม่ย่อมไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นรากไม้ แต่ก่อนน่ะดินมันสูงเท่ากันเสร็จแล้วน้ำมันเซาะมา พอน้ำมันเซาะมารากมันถึงโผล่ จิตของมนุษย์เราก็เหมือนกัน แต่ก่อนมันจิตมันมืดมันบอดเมื่อเรามาฝึกหัดมาปฏิบัติ จิตเราก็จะสว่างขึ้น มีต้นไม้ชนิดหนึ่งอาจจะมาเรียกต้นไม้ที่ต้องอาศัยคนอื่นอยู่เขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะ เรียกเถาวัลย์เถาวัลย์ไม่ใช่เหรอ นี่เนี่ยอะไรเนี่ย เถาวัลย์แต่ชื่ออะไรไม่รู้บันไดลิง บางบ้านเนี่ย ภรรยาทำตัวเป็นเถาวัลย์ บางบ้านสามีทำตัวเป็นเถาวัลย์ แต่มีพระอย่างเดียวที่เป็นเถาวัลย์ทั้งหมด อาศัยชีวิตโยมอาศัยชีวิตลูกเลี้ยงชีพ โยมว่าจริงไหม พระอาศัยชีวิตโยมเลี้ยงชีพจริงไหม
จริงค่ะ
จริง เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนที่มาใส่บาตรนี้ ใส่เพื่อฝากบุญไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อตัวเองจะได้มีบุญ ทำไมหลวงพ่อไม่เดินลงไปใส่ให้โยมใส่บาตรข้างล่างที่นู่นทำไมมาอยู่ตรงนี้ให้โยมมาใส่ข้างบนนี้ทำให้โยมลำบากทำไม ทำไมต้องทำให้โยมลำบากทั้งที่ตัวเองก็ต้องอาศัยโยมอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมทำให้เขาลำบาก เพราะอะไร เอาช่วยหลวงพ่อหน่อยสิ
เพราะว่าให้โยม
มีความเพียรค่ะ
ฮะ
มีความเพียร
ฮะ เพราะหลวงพ่ออยากให้โยมมาดูธรรมชาติอย่างนี้ รู้ธรรมชาติอย่างนี้ ที่นอนหลวงพ่อข้างล่างก็มีนะ ทำไมหลวงพ่อ ต้องมานอนอยู่ข้างบนที่นี่ เดินลำบากหรือเดินง่าย เดินลำบากแล้วทำไมต้องเดินมาข้างบนนี้ทำไมไม่นอนข้างล่าง เพราะหลวงพ่อต้องการฝึกตน ให้ชนะความลำบาก หลวงพ่อต้องการฝึกตนให้รู้ความลำบาก จริงๆแล้วมันอยู่ที่เราชอบ เหมือนโยมที่ชอบไปทำบุญห่างๆไกลๆลำบากแค่ไหนก็ไปก็มีความสุข อันนี้ยังไม่ลำบากจริงต้องเดินขึ้นจากนี้ไปอีกประมาณ1 ชั่วโมง ตอนแรกจะไปจำวัดที่นั่นให้โยมขึ้นไปใส่บาตรที่นั่น นึกถึงพวกโยมชราภาพแล้ว วะอย่าไปทำอย่างนั้นเลย แค่นี้ก็พอแล้ว ในพระพุทธศาสนานี้มี3อย่างมีธรรมะ3ข้อ ข้อที่1ต้องมีความอดทน มนุษย์ถึงจะประสบความสำเร็จ ข้อที่2มนุษย์ต้องมีความภาคเพียรพยายามจึงจะประสบความสำเร็จ ข้อที่3มนุษย์ต้องมีสัจจะ ทำอะไรต้องมีสัจจะถึงจะประสบความสำเร็จได้ ทำไมใบไม้มันถูก มันไหวอย่างนั้นดูที่ทำไมมันไหวอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น
โดนลมมีลม
มันถูกลม แล้วในขณะที่ลมนี่กิ่งมันหักไหม
ไม่
ไม่หัก ทำไมมนุษย์เราจะต้องหวั่นไหวกับสิ่งที่ถูกกระทบ เพราะสติไม่แข็งแรง ทำไมหินมันไม่หวั่นไหวทำไมหินมันไม่ขยับเขยื้อน หินมันหนัก จิตเราถ้ามันไม่หนักอันนี้ไม่ใช่ลมธรรมดานะลมเทพเทวดามานะ ถ้าโยมมองไปข้างหลังจะรู้ว่าไม่มีลมเลย ทีนี้นี่เขาเรียกว่าอารุกเทวดามาอนุโมทนาบุญกับโยมนะ เนี่ยทีนี้ ความหนักแน่นของจิต ทำให้เกิดความสำเร็จ ทำให้เกิดความสงบสุขในครอบครัว โชคดีโยมที่นี่ไม่เคยมีใครทะเลาะกันกับภรรยา ไม่เคยมีใครทะเลาะกันกับสามี ถ้าสมมุติว่ามีที่นี่เวลาทะเลาะกันใครพูดก่อน ระวังเสียเชิงนะ ระวังเสียศักดิ์ศรีนะ ใครพูดก่อน ไม่มีใครพูดก่อน7 วัน ไม่มีใครพูดก่อน1 เดือน ไม่มีพูดก่อน3 เดือน เซ่อทั้งคู่อ่ะ เซ่อทั้งคู่เลย ทะเลาะกับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันที่บ้าน เจ็บไข้ไข้ป่วยก็ต้องดูแลกันไปทะเลาะกันทำไมใครพูดก่อนคนนั้นชนะ ใครพูดที่หลังพูดช้าคนนั้นแพ้ คนที่พูดก่อนคือคนชนะใจตัวเอง อย่างโยมส่วนใหญ่จะเป็นพวกแม่บ้านพูดที่หลังเพราะก็ถือว่าเขาแน่ ถ้าแน่ลงเข้าไปนะขี้มูกโป่งทุกคนแหละ ว่าหลวงพ่อท่านอยู่ตรงนี้นานท่านรู้ ไอ้คนที่ขี้มูกโป่งก็คือ พวกที่ทำเก่งนั่นแหละเพราะฉะนั้น คนที่ฉลาดต้องไม่ทะเลาะกันเวลาคนหนึ่งโกรธคนหนึ่งก็ต้องเงียบก่อนให้เขาหายโกรธแล้วค่อยพูด ใบไม้ที่หล่นลงมานี่เมื่อก่อนมันอยู่ที่ไหน อยู่บนนู่นแล้วต้นไม้ตรงนี้กับข้างบนอันไหนเยอะกว่า
ข้างล่าง
ข้างล่างเยอะกว่าเพราะนับรวมหลายต้น
ค่ะ
แต่ถ้านับรวมเฉพาะใบเฉพาะต้น
ข้างบนเยอะกว่า
ข้างบนเยอะกว่าเพราะฉะนั้น จะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาหมดเหมือนกัน
ค่ะ
จึงหมายความว่าเราต้องมีสติอยู่บ้างไม่ให้หล่นมาทั้งหมด เราต้องมีความคิดอยู่บ้างไม่ให้มันหล่นมาทั้งหมด ให้มันหนักแน่นอยู่บ้างเหมือนก้อนหินนี้มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ทุกคนทั้งหมดที่ยืนอยู่เนี่ยต้องแก่เจ็บตายไหม เมื่อก่อนจะแก่เจ็บตายเนี่ยเราจะต้องมีอะไรติดตัวไปบ้างยกตัวอย่างสักสองอย่างมีอะไรติดตัวไปบ้าง
มีบุญเจ้าค่ะ
มีบุญกับบาป ความโกรธความโมโหความเกลียดชังเป็นบุญหรือเป็นบาป
เป็นบาป
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงโชคดีในนี้ไม่มีใครโกรธไม่มีใครเกลียดไม่มีใครชังมีแต่คนบุญทั้งนั้น ยังไม่สาธุอีก
จ้า
มัวแต่มองเทวดา
เทวดามาทุกแล้ว
พวกเราทุกคนที่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราไม่รีบแสวงหาสิ่งที่เป็นบุญให้กับชีวิตตัวเอง ถือว่าเรานอนหลับทับสิทธิ์ถือว่าเราประมาทถือว่าเรายังไม่รู้ถูกรู้ผิด แต่ลักษณะของบุญมีอยู่3อย่าง อย่างที่หนึ่งเลย ที่เราไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องตื่นแต่เช้าใส่บาตรพระ ไม่ต้องไปคิดว่าพระองค์นั้นจะเป็นยังไงทำบุญใส่บาตรพระ อย่างที่สองทำไม่ยากเลยก็คือสวดมนต์ไหว้พระ มีโยมไหนว่าอรหังสัมมาไม่ได้บ้างหรือได้หมด
ได้หมด
ได้หมดไหนลองว่าให้หลวงพ่อฟังดิประนมมือขึ้นพร้อมกัน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ต่อไปนี้โยมว่าบทเดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาไทยไม่ได้หรอกแต่ได้ก็คงจะได้น้อยแต่หลวงพ่อก็ต้องให้ลองดูลองว่าอรหังสัมมาแปลที่แปลว่าอะไรอรหังสัมมาที่ว่าเมื่อกี้นี่เป็นภาษาบาลี ลองว่าแปลดูสิอรหังสัมมาเอา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
สังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
เนื่องจากวันนี้จะเป็นวันสิ้นปีเก่า หลวงพ่อก็เลยให้สวดให้เทวดาฟัง เป็นสิริมงคล ต่อไปนี้ทุกปี แล้วเราก็จะมีตลอดปีจิตของเราก็จะมีบุญ เพราะเราได้มาสวดตรงนี้เป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว บางโยมข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีสวดทิพย์ คำว่าสวดทิพย์สวดยังไง หลวงพ่อมองไปเห็นแต่อย่างนี้ เป็นสวดทิพย์เลยนะเนี่ย สวดทิพย์กับสวดออกเสียงก็ได้ผลเท่ากัน แต่ถ้าพระโยมนิมนต์ไปสวด ถ้าพระสวดทิพย์หมดพวกโยมจะทำยังไงอ่ะ เป็นบุญไหม เป็นบารมีไหม อย่างนี้เป็นสิริมงคลนะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราโชคดีได้มีโอกาสมาสวดมนต์กลางภูเขากลางป่า ถ้าโยมไหนไม่ได้มาวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้สวดตรงนี้ สวดที่ไหนก็ได้ แต่ว่าบรรยากาศไม่เหมือนกัน สวดในนี้กับสวดในเมืองกับสวดที่บ้าน สวดเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน โยมว่าจริงไหม
จริง
ถ้าว่าไม่จริงพวกโยมก็กลับ หลวงพ่อไม่กลับด้วยหรอก ทีนี้หลักการสำคัญที่เราได้สวดตรงนี้ เราได้อยู่กับธรรมชาติ ต่อไปนี้บ้านเมืองเราทุกวันเนี่ย เขาชอบทำโซเชียล ชอบทำอะไรนะ
โซเชียล
โซเชียล เพราะฉะนั้นอยากทำโซเชียลสเปะสปะ หรือว่าอยากทำให้เป็นระเบียบ
ระเบียบ
อยากทำให้เป็นระเบียบก็เดินเรียงแถวกันแต่ละคน ไปจนถึงข้างล่าง เพราะเขาจะอัดทีละคนให้เห็นทั้งหมดทุกคน ถ้าเดินแย่งกันเดินเหมือนก็ไม่เคยได้เดินเหมือนจะใส่บาตรเนี่ย จะกองกันอยู่แต่ข้างหน้ากระจุกเดียว กลัวไม่ได้ใส่ก่อนหรือยังไง ใส่ก่อนใส่หลังก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็บาตรหลวงพ่อมีอยู่ 2-3 เจ้า หลวงพ่อไม่เปิดบาตรให้ใส่ เพราะว่ายืนบนรองเท้า ถ้าหลวงพ่อจะให้ใส่ก็ได้ แต่หลวงพ่อเดินเหยียบหินมันเจ็บอ่ะ หลวงพ่อก็เลยกูเจ็บมึงก็ต้องเจ็บด้วยสิอย่างนี้ พ่อก็เลยไม่ให้ใส่บาตร แต่ต้องไปใส่ข้างล่างนะ วันนี้เรามาใส่บาตรหลวงพ่อแล้วเราต้องได้ใส่บาตรหลวงพ่อ เพราะว่าการใส่บาตรหลวงพ่อนั้นเป็นบุญบารมีนะ เพราะว่าท่านบวชตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นท่านเป็นพระที่ชอบอยู่ตามป่า เดินมา101 7ย่านน้ำ ไม่เคยติดอยู่ในเมืองในบ้านในเมืองใหญ่เลย ขนาดไปอยู่ ให้หลวงพ่อคุยหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
คุยได้โอเค เดี๋ยวหาว่าหลวงพ่อคุย นัดไปอยู่อเมริกาอยู่ในเมืองหลวงพ่อยังแอบไปซื้อที่ในป่าไปปลูกกุฏิอยู่ในป่าอย่างนี้ นานๆลงมาทีหนึ่ง บางทีก็วันอาทิตย์ลงมาทีหนึ่ง ไปอยู่ที่พุทธคยาอินเดีย ก็มันไม่มีป่าให้อยู่ก็ปลูกต้นไม้เอาเราก็ไปสร้างกุฏิเล็กๆเรียงแถวกันแล้วก็เลือกนอนอยู่หลังหนึ่ง จนทุกวันนี้คนยังไม่รู้เลยว่าหลวงพ่ออยู่หลังไหน เพราะว่านอนไม่เป็นที่มันเป็นพระนอนไม่เป็นที่ พวกโยมหิวข้าวแล้วยัง ก็กินมาแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยมันเอาเปรียบพระนะเนี่ย
ลอง
โอ้ทำไมเป็นอย่างงี้วะ กินหมดเลยความอดทนบ้างลูกต้องอดทนบ้างแล้วก็อย่างมาวัดเราก็ฝึก3อย่าง ฝึกทำใจให้สงบ ไม่ต้องพูดทุกสิ่งทุกคำที่เราคิดอยู่ในขณะที่นั่งอยู่ที่ศาลาพระ สำรวมจิตตั้งใจให้สงบเรามาหาความสงบหรือมาหาความวุ่นวาย ความวุ่นวายเกิดจากอะไร มันเกิดจากคำพูดมันเกิดจากการกระทำมันเกิดจากการคิดมาก แต่ถ้าเราพูดตามที่เราคิดมาก มันจะหยุดจากการวุ่นวายไหมมันก็ไม่หยุด เมื่อ30ปีก่อน20ปีก่อน ที่บ้านลูกศิษย์เอกหลวงพ่อ เขาชื่อโยมเรนูนะแล้วก็ชื่อโยมยงยุทธ ลูกศิษย์หลวงพ่อ ตามกันมาแต่เด็กๆนะ เขามีลูกสาว2คน คนหนึ่งเนี่ย ชื่อแจง คนหนึ่งชื่อจิ๋ม คนชื่อจิ๋มมันอ้วน แล้วหลวงพ่อนั่งหลับตาไปนั่งมาเอ๊ะ ทำหนูชื่ออะไรชื่อแจง ทำไมแจงหนูถึงอ้วนขึ้นล่ะแต่ก่อนมันผอมกว่าเพื่อน พอหลวงพ่อหายไป10ปี20ปีไอ้จิ๋มมันผอมลงไอ้แจงมันอ้วนจริงๆ แต่โชคดีวันนี้เขาไม่ได้มา ถ้าเข้ามาหลวงพ่อก็จะบอกเลยว่ามันเป็นจริงแค่ไหน เป็นอย่างนั้น ก็หมายความว่าบางทีหลวงพ่อก็ฝันแม่นนะ เมื่อคืนนี้โชคไม่ดีทะเลาะกับเทพเทวดา มันมารบกวนหลวงพ่อมาบอกแต่เลขอยู่อย่างนั้นแหละ ปวดหัวจริงๆบอกแล้วบอกอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนั้นนะโชคดีหลวงพ่อไม่ลืม ฟังตอนต่อไป